เอาใหม่
เสียเสีย นะนะนะช่วยผมด้วยนะ นี่เพื่อนเราจะไปไหนกันเนี่ย
ฉันพาไปจีบสาว
ฮะ
ชื่อน้องพิมพ์
โอ้โห
ปหก เด็ดเด็ด
เฮ้ยแต่ทางมันแปลกๆนะ
มาเถอะมาเถอะมา
Three hours later.
โอ้ย นี่เพื่อนเมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
โอ้ เฮ้ย นั่นมัน โอ้โหเฮ้ย นี่มันเบเบดนี่นะ แต่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ แต่ฉันเจอมันก็เป็นของฉันยังไงล่ะ
เฮ้ย นายเก็บมาแบบนั้นไม่ได้นะ
เฮ้ยฉันไม่ได้เก็บฉันแค่หยิบมาเป็นของฉันยังไงล่ะนี่ก็คือของฉันไงบ้าหรือเปล่า นี่ฉันขอกลับบ้านก่อนนะจะไปเล่นเบเบดดีกว่า
ก่อนดิ
เฮ้ยไม่เอาจะกลับบ้าน
เฮ้ยไปจีบสาวคนเดียวก็ได้
หนู
ครับนะ
สอนน้าเล่นเบเบหน่อยดิเห็นเขาฮิตกันน่ะน้าอยากเล่นบ้าง
ได้ครับนะนะอย่างแรกเลยนะน้าต้องใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็หมุน
หมุน
ใช่
แล้วก็ชูเลยไหม
ไม่ได้ครับนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างแรกอ่ะต้องนับก่อน three two one go แล้วค่อยชูครับนะ ไหนนะลองพูดตามสิ
Three
ใช่
two one go shoot อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ มาเล่นกัน
นะครับนะมา three two one go shoot
เฮ้ยเอาเลยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว อยู่สนามเลย
Three two one go shoot กลับมาแล้วเหรอไปกับโอเว่นมาไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ฉันไม่ไปแล้วล่ะฉันอยากเล่นเบเบดมากกว่า
ไหนบอกว่านับทีทุกวันโกชูตอนไงโกชูได้อะ
อาร์ต ครับผิดกติกานะเนี่ย
เอาใหม่
เฮ้ยอะไรอะ อุ้ยเลือดออกเลยอะ เบเบนคมขนาดนี้เลยวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไหม เดี๋ยวไหมเสียว
ไปลุกขึ้นมาก่อน
เสียวไหมลุกสิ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 
เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องเล่นนับให้น้าก่อน
มา เสียวไหม
ที่ทู
จูด เสียวไหม
รู้เว้ย แกนับแค่สองนั่นแหละ
เสียวไหม
เอาเอา เอาเลย เฮ้ย หนูเป็นไรอะ
เสียวไหม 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 เสียวไหมเสียวไหม เสียวไหม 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 เฮ้ยเฮ้ยเฟรมต้น เฮ้ยเป็นไรเนี่ยเป็นไรของแกเนี่ยน้าน้าเพื่อนผมเป็นไรเนี่ย
เบเบ้ของแกเอามาจากไหนอะ
เออผมเอามาจากท่อระบายน้ำมันนะ โอ้โหเฮ้ยนี่มันเบเบดนี่นะ
มันบาดมือต้นอะแล้วต้นเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะช่วยด้วย
เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวน้ามา
นะนะนะช่วยผมด้วยนะ
ฉันมาเว้ย
เฮ้ยเอามาเลยนะเอามาเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลย
โอ้ใจดีนะมันไม่เป็นไรหรอกแต่ผมเนี่ยเป็นนะ
ทำไมเว้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ เฮ้ยมันอย่างนี้ไม่ได้ละ มีวิธีเดียวนั่นแหละน้ามานะ
โอ้ยเร็วๆนะเร็วๆ อย่า
เฮ้ยเจ้าแมงมุมฉันเลี้ยงแกมาตั้งนานแล้วนะถึงเวลาที่แกต้องช่วยฉันบ้างแล้วนะ ไป
โอ้ยเป็นนานจังอะ
เฮ้ย มาแล้ว
เฮ้ยนะจัดการมาเลยนะเอาเลย
ทำหน้าที่ของแกซะ
เอาเลยนะ ไอ้นะนะเอาแมงมุมมากัดมันทำไมเนี่ย โอ้ย นี่ฉันกลายเป็นตัวอะไรเนี่ย ลายนี่มัน นี่ฉันกลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้วเนี่ย โอ้ย ดูสิแกเนี่ย ทีนี้แหละฉันจะจัดการแกได้แล้ว ขอบคุณนะนะ เออมา มาสู้กัน
สู้ๆนะ สู้ๆ
<laughs> ฉันชนะแล้วเว้ย <laughs> zombie อย่างแกไม่ขนามือฉันหรอก
เฮ้ย ชนะแล้วเก่งมากเลยอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณนะเจ้าแมงมุม
เฮ้ย ต่อไปเนี้ยเราจะไปครองโลกกันเว้ย
เฮ้ยไปเลย
ไปเราไปครองโลกกัน
ไป